สวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะเป็นคำถามที่ดีมากนะคะ ที่มีคนถามซินแสมาแล้วก็หลายคนก็ถามมานะคะ จากคนที่ซินแสรู้จักเองก็ดีนะคะ จากคนในช่องก็ดีนะคะ มีคนถามซินแสว่าซินแสขาถ้าเราเกิดมาเนี่ยนะคะโหงวเฮ้งไม่ดี ครอบครัวก็ไม่ใช่เป็นคนรวย ไม่ได้เป็นลูกคนรวยอะค่ะ หนูมีโอกาสรวยได้ไหมนะคะ แล้วก็นะคะ หนูเนี่ยนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ไหมนะคะ เดี๋ยวซินแสจะมาให้คำตอบกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่หนูถามบอกว่าถ้าหนูเกิดมาโหงวเฮ้งไม่ดีเนี่ยหนูสามารถร่ำรวยมั่งคั่งได้ไหม อันนี้ซินแสตอบเลยว่าสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าหลักการของโหราศาสตร์จีนนะคะ มันไม่ได้ดูแค่เฉพาะวิชาโหงวเฮ้งอย่างเดียวนะคะ ในหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาจะเชื่ออยู่ สาม อย่างด้วยกันนะคะ ภาษาจีนกลางเรียกว่าซันไฉนะคะ ก็คือชะตาฟ้าชะตาคนชะตาดินนะคะซันแปลว่าสามนะคะที่มี สาม ขีดนะคะ ขีดบนกลางล่างนะคะฉายนะคะ แปลว่าโชคนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนจีนโดยทั่วไปนะคะ เวลาเขาจะคำนึงว่าใครจะประสบความสำเร็จหรือใครนะคะมีดวงชะตาที่ดีหรือใครมีวาสนาที่ดีเนี่ยนะคะ เขาก็จะประเมินอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง เลยชะตาฟ้านะคะ ชะตาฟ้าประเมินจากพลังงานของธาตุในตัวคุณและหย่งเสินในตัวคุณ ซึ่งอันนี้นะคะจะคำนวณได้จากปีเดือนวันและก็เวลาขึ้นมาเป็นระบบธาตุที่คุณเกิดในวันวันนั้นนะคะ แล้วก็ดูว่าอะไรคือถนนชีวิตของคุณอะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จ และอะไรคือปัจจัยแห่งการหลีกเลี่ยงนะคะ ที่นักธุรกิจสายเลือดมังกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง จีน มาเก๊า ไต้หวันนะคะ หรือแม้แต่สิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็ใช้วิชาตรงนี้นะคะในการพยากรณ์นะคะ เพราะเป็นโหราศาสตร์จีนโบราณภาษาจีนกันเรียกว่าตัวปาจื้อแปดอักษรนะคะ อันที่สองอะค่ะในหลักการของโหงวเฮ้งนะคะ ในเรื่องของโหงวเฮ้งเองนะคะ เราก็จะแบ่งแยกออกเป็น สาม หลักการด้วยกันนะคะ หลักการแรกเลยก็คือใช้ในการดูโครงสร้างก็ได้แก่ลักษณะกระดูก ลักษณะแขน ลักษณะขา ลักษณะโครงร่างนะคะ หรือลักษณะโครงกระดูกหรือโครงสร้างที่ร่างกายกำเนิดเรามาค่ะ ที่มาจากพันธุกรรมหรือเจเนติกนะคะ อันที่สองนะคะ ก็ดูในเรื่องของลายลักษณ์นะคะ ลายลักษณ์จะบ่งบอกถึงจริต ลักษณะนิสัยความสามารถของคุณนะคะ ได้แก่พวกตาหงตามังกรคิ้วเสือคิ้วเลขแปดจีน หรือคิ้วเจ้าสัวหรือปากเสือปากมังกรนะคะ หรือปากเป่าไฟก็ดีนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือปากกระจับปากเสี้ยวจันทร์อะไรประมาณนี้นะคะนี่คือว่าเป็นลักษณะของปากมงคลก็จะบอกจริตหรือโอกาสของแต่ละคนนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ การวิเคราะห์ชี่ปานนะคะ ถ้าคุณนะคะมีลักษณะใบหน้าที่โหงวเฮ้งไม่ดี หรือแบบว่าไม่ได้ตาหงไม่ได้ตามังกร ไม่ได้ปากเสือ ไม่ได้มีลักษณะทางนรลักษณ์หรือโหงวเฮ้งเนี่ยนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่คุณนะคะมีโอกาสมั่งคั่งสำเร็จได้แล้วคุณสามารถสร้างได้เองด้วยนะคะ ก็คือการมี รูปลักษณ์นะคะ หรือการมีพลังงานบนใบหน้าที่ดีนะคะ หรือเรียกว่าออร่านั่นเอง หรือเรียกว่าชี่ปานที่ดีนั่นเองนะคะ คุณจะต้องไม่มีมลทินบนใบหน้านะคะ เพราะมลทินบนใบหน้าบ่งบอกถึงอุปสรรค แต่มลทินบนใบหน้าหลาย ๆ อย่างอะค่ะ เราก็สามารถเคลียร์และกำจัดออกได้นะคะ มลทินบนใบหน้าเนี่ยนะคะ ที่มีอยู่ในตัวคนที่ซินแซบอกอยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือไฝเนี่ยเป็นมลทินที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ ฝ้านะคะเป็นมลทินที่เกิดขึ้นภายหลังจากการเกิดนะคะ จากกิจกรรมต่างๆ หรือจากฮอร์โมนก็ได้ ไฝฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวบั่นทอนพลังงานทางโหงวเฮ้งนะคะ ต่อให้คุณมีลักษณะโครงสร้างโหงวเฮ้งที่ดี มีลักษณะลายลักษณ์คิ้วตาปากจมูกที่ดี แต่มีไฝฝ้ากระจุดด่างดำเกิดขึ้นนะคะ ก็บ่งบอกว่ามันก็จะลดทอนพลังงานที่ดีลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ บางคนโหงวเฮ้งดีแต่ทำไมรวยแบบเหนื่อยๆรวยแบบต่อสู้ฝ่าฟันรวยแบบมีคดีความหรือรวยแล้วเนี่ยนะคะ คนรอบข้างเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ด้วยหรือบางคนแบบเกิดมาร่ำรวยแต่พ่อแม่ต้องสูญเสียหรือตายไปอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เกิดจากชี่ปานนะคะ พลังงานของธรรมชาติมันจะบอกเอาไว้อะค่ะว่าคนนี้จะผ่านอุปสรรคอะไรบ้างและอะไรเป็นอุปสรรคของเขานะคะ ดังนั้นเนี่ย มันก็มีหลายอย่างนะคะ บางคนเกิดมามีโหงวเฮ้งที่ดี แต่ว่ามีชี่ปราณที่ไม่ดีลดทอนพลังงานของเขา เขาอาจจะเสียพ่อเสียแม่ก่อนที่จะร่ำรวย เขาอาจจะเลิกกับแฟนหรือพี่น้องไม่รักกันในขณะที่เขาร่ำรวยมาก็เป็นได้ค่ะ นี่ก็คือชีวิตคนนะคะ แต่ลักษณะของธรรมชาติที่ให้ร่างกายเรา เจเนติกที่ให้ร่างกายเรานะคะ มันบรรพจารย์หรืออาจารย์หลาย ๆ ท่านนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็รวบรวมเป็นตำราเอามาไว้ค่ะ แต่คำถามที่คุณบอกว่า เอ้ย คุณเนี่ยนะคะเกิดมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ลูกคนรวยนะคะแล้วก็มีโหงวเฮ้งที่ไม่ดีนะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะ success ไหมซินแสจะบอกว่าคุณมีโอกาส success นะคะ เพราะว่าความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะสำหรับอันแรกเลยนะคะ เกิดขึ้นจากพลังของจิตใจนะคะ พลังงานของจิตใจหรือจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ ตามหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันเป็นพลังงานหยางนะคะ ถ้าคุณนะคะมี mindset ที่ดี มีทัศนคติที่ดีนะคะ มีความซื่อสัตย์กตัญญูนะคะ และมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วรู้ว่าอะไรคือจังหวะชีวิตที่ดีอะไร ควรจะเดินหน้าอะไรควรจะถอยหลังอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะซินแสเชื่อเลยค่ะว่าต่อให้คุณนะคะเกิดมานะคะมีครอบครัวที่ยากจนลำบากของซินแสก็เกิดมาก็ครอบครัวยากจนและลำบากก็ใช้ความรู้นะคะในการเติบโตทำธุรกิจจนมาเป็นตงฟางซินแสถึงทุกวันนี้ได้นะคะนะ ถ้าคุณนะคะตั้งสติมี mindset ที่ดีนะคะ ยืนหยัดในสิ่งที่ดีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ success ได้ต่อให้คุณโหงวเฮ้งไม่ดีขอให้ใบหน้าของคุณนะคะ ไม่มีชี่ปานหรือมลทินบนใบหน้าก็จะลดทอนสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวคุณได้ และถ้าจิตใจนะคะคุณเข้มแข็งคุณมี mindset มี prospect ที่ดีแล้วก็ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอด คุณสามารถนะคะที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้กันทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีความรู้นะคะ ในการสร้างตัวเองมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ connection เพื่อนฝูงที่ดีค่ะ การคบเพื่อนการคบคนนะคะ เป็น number one เลยที่เป็นมงคลชีวิตอย่างที่พระเจ้าบอกนะฮะ ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาบุคคลที่ควรบูชา และอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมอยู่ในที่เอื้ออำนวยให้ตัวเองทำธุรกิจได้ เอื้ออำนวยให้ตัวเองได้ติดต่อสมาคมกับผู้คนได้แล้วอยู่ในที่ที่เราปลอดภัยอุ่นใจสบายใจนะคะ อันนี้คุณก็สามารถที่จะพลิกฟ้าพลิกดินทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณทำอย่างที่ซินแซบอกนะคะ ดังนั้นคนเราจะร่ำรวยมั่งคั่งได้นะคะ ไม่ได้เกิดจากอุปทานหมู่ค่ะ แต่เกิดจากการวางแผนการคิดและการศึกษาหาความรู้และการห้อมล้อมนะคะ ไปด้วยมิตรภาพที่ดีค่ะ ดังนั้นค่ะ ในเรื่องของโหงวเฮ้งนะคะฮวงจุ้ยหรือแม้แต่ดวงชะตาก็ตามนะคะ มันเป็นสัดส่วนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเรียกว่าซันไฉอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังที่มองไม่เห็น นั่นก็คือพลังงานแห่งคุณงามความดีนะคะ แล้วก็จิตใจของคุณค่ะ ถ้าคุณนะคะจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ตัวเองได้ต้องเริ่มจากเปลี่ยนแปลงใจและการกระทำก่อนนะคะ เพราะความคิดการกระทำที่ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวี่ทุกวันก็จะเป็นลักษณะนิสัย ลักษณะนิสัยจะก่อเกิดสันดานและสันดานต่างๆ จะกำเนิดเป็นโชคชะตาให้แก่คุณ แต่ไม่ว่าสิ่งอื่นใดก็ตามนะคะ จิตใจที่มุ่งมั่น กล้าหาญมีเมตตานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใฝ่รู้คบคนดี ย่อมทำให้คุณ success ได้แน่นอนต่อให้คุณเกิดมาแล้วนะคะ เป็นคนที่โหงวเฮ้งไม่ดี เกิดมาในฐานะยากจนนะคะ ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองฟื้นคืนเป็นคนมั่งคั่งได้ และมีความสุขได้ค่ะ ซินแสก็ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะ ใครที่อยากจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งปาจื้อเพื่อดูเรื่องธุรกิจดูเรื่องศัลยกรรมหรือแม้แต่นะคะ ดูในเรื่องของการเลือกใช้คนก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ ติดต่อวิเคราะห์โหงวเฮ้งปาจื้อกับตงฟางซินแซ ราชินีโหราศาสตร์จีนอย่าลืมนะคะซินแซเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะวิชาแค่โหงวเฮ้งหรือปาจื้ออย่างเดียว ยังมีอีก เก้า วิชาที่ให้คุณได้ติดตามสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคำถามดีๆนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาโหงวเฮ้งไม่ดี อยู่ฮวงจุ้ยไม่ดี หรือมีโชคชะตาที่ไม่ดีขออย่างเดียวให้จิตใจคุณดีเป็นประภัสสรงดงามดั่งดอกบัว คุณก็จะพบความมั่งคั่ง หรือความเรืองรองในชีวิตได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ยิ่งสภาวะแบบนี้ต้องรักกันให้มากๆนะคะ แล้วมีอะไรติดต่อกัน ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมติดตามปีชงด้วยนะคะ ปี หกแปด นะคะว่าเป็นยังไงค่ะ